สวัสดีครับ AIS Play ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับ ชมการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพระยอง FC เปิดบ้านเจอกับเชียงใหม่ FC ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเกมเริ่มนะครับระยอง FC ในชุดเข้มนะครับเป็นฝ่ายได้เขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนครับ บอลของระยองนะครับ ทันพิสิทธิ์เปิดยาวมาเอาบอลลงสวยครับแล้วหลุดไปแล้วครับจักริดดวลเดี่ยวแล้วยิงลูกนี้1-0ครับเจ้าบ้านระยองออกนำไปแล้ว กองเชียร์ของเจ้าบ้านเป็นฝ่ายได้เฮก่อน ต้องชมการวางบอลยาวของทันพิสิทธิ์นะครับรวมทั้งการรักษาตำแหน่งของจักริดด้วยนะครับ แลบอยู่หลังแนวรับเชียงใหม่ก่อนจะวิ่งสวนขึ้นไปครับ เดี่ยวๆแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับจักริด พงษ์วิทย์จ่ายมาลูกนี้น้ำหนักดีครับแล้ว ยิงลูกนี้ติดทางนพคุณบอลยังไม่ออกแย่งมงกันอยู่
นี่ครับดูจังหวะนี้ครับมหาหลุดมาแล้วก็ตัดสินใจยิงครับเซยะนี่รออยู่หน้าปากประตูนะครับลูกนี้
สายของจักริดเปลี่ยนแกนขึ้นทางซ้ายนะครับ กิรติยกมาเสาสองจักริดมงตั้งมาพิษบูดีต่อแล้วยิงลูกนี้ชนเสาซ้ำอีกครั้งหนึ่งยังติดเซฟและเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับภูมิพัฒน์
โอกาสที่จะนำห่างเป็น 2-0 ครับลูกนี้ก็ทำกันสวยครับ จากกริดแล้วก็นี่ครับดีดส้นมาแม่
โอ้ ย
โอ้โหโอกาส1-1 2 ครั้งนะครับของเคนโซนัมบุ
คือถ้านัมบุยิงเข้าไปนี่จะเป็นสุดยอดแอสซิสต์ของพิทบูเลยนะครับ เปิดมาไม่ตรงเพื่อนสุชานนท์จะพลิกไปแล้วก็เสียแต่ฟิลิปปินส์ยังมาลองไว้ได้ยัดมาให้ไซยะแล้วโดนโอ้โหเข้าหนักเลยครับ
ไม่รู้จะมีใบเหลืองแรกครับเป็นของสุวัฒน์จันทร์บุญภาครับ ครั้งเดียวครับรับใบเหลืองไปเลยครับลูกนี้
ไม่ถึงนะครับโดนจักริดมงสกัดไว้ได้แล้วเข้าทางของพิทบู ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมครับฝากมาที่จักริด เรียกบอลแล้วบอลฉลับแล้วเรียบร้อยครับ2-0ได้มาแบบไม่คาดคิดครับประตูนำของระยอง FC
แต่จักริดก็พยายามจะเปิด ไปให้ทางนั้นของเคนโซครับแต่ฉลับสุเมธครับโอ้โหมันเหลี่ยมพอดิบพอดีเลยครับเข้ามุมที่เหลืออยู่นะครับ
กระดอนพื้นแล้วเบียดเสาแรกเข้าไปนะครับกิติพลก็ทิ้งน้ำหนักไปทางเท้าขวานะครับซ้ายนะครับตะวันสลับขึ้นมาแล้วหม่งลูกนี้เหมือนไปติดบล็อกทางสุวัฒน์ครับลูกหม่งของไซยะ
นี่ครับดูอีกครั้งครับตะวันเปิดมาเสียนี่แต่ตั้งคอ เรียกว่าขวิดกะเสียบเสาสองนะครับ
แล้วจักริดไปขึ้นเกมทางกลับซ้าย ชัยพฤกษ์บอลลงแต่เสียให้พิทบู โดนเบรกเอาไว้แต่ไปต่อได้ครับพิทบูควบไปแล้ว กลมหน้าเลยครับพิทบูซัดด้วยซ้ายลูกนี้ข้ามคานครับเกือบไป
เล็งระยะครับแล้วก็กดด้วยซ้ายครับโอ้โหบอล ข้ามคานออกไป
แล้วก็เป็น action สุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ จบ 45 นาทีแรกเป็นระยอง FC เจ้าบ้านที่นำเชียงใหม่ FC อยู่2-0 บีจีปทุมนะครับ บอลยาวอีกครั้งหนึ่งหลุดมาทางซ้ายครับกิรติมองหน้าปากประตูแล้วเปิดจังหวะแรกเอ้าแล้วรับไม่อยู่ซ้ำของนำบุชนคานครับโอ้โห
นี่ครับเด่งๆครับแต่ก็ยิงไปชนคาน
เปิดไปทางซ้ายให้ชัยพฤกษ์เปิดจังหวะแรกมาให้สุภศักดิ์ จะพลิกสุภศักดิ์ ล้มลงไปแล้วเป็นจุดโทษของเชียงใหม่ FC ครับ
โดน วสุศิวกิจครับตามบี้ตามสกัดแล้วก็แหมไปจังหวะสุดท้ายนี่ครับไปเตะโดนข้อเท้า
วิทย์วิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้ายลูกนี้ ยิงให้เชียงใหม่ FC นะครับไล่ระยอง FC มาเป็น1-2ครับ
นี่ครับจังหวะยิงด้วยซ้ายครับ ทางด้านของนพคุณครับ พุ่งไปผิดทางครับ ต้องชม ใจของพงษ์วิทย์ด้วยครับนิ่งครับ
เอาแล้วเสียบอลให้กับทางเชียงใหม่ตะวันเบิ้ลจังหวะแรกให้กุซับสั้นเร็วกว่านะครับ กระชากเข้าไปกรอบเขตโทษแล้วซ้ายเปิดเข้ามา เน่งๆตีเสมอเป็น2-2ครับโดยสุชานนท์
นี่ครับจังหวะนี้ครับกุตับสั้นเร็วกว่านะครับมาฉีกมันก็ตบเข้ากลางก็ไม่พลาดครับจังหวะนี้ ยิงออกยากกว่าครับลูกนี้
แต่จังหวะหลุดขึ้นมาในสายตาของกุซับสั้นเหมือนจะยิงนะครับจังหวะนั้นนี่แฟนบอลเสียววาบเลยครับ เลือกที่จะตบเข้ากลางแล้วก็แม่นด้วยนะครับ ค่อยๆเซตนะครับแล้วเปิดยาวมาไปว่ากันข้างหน้านะครับพงษ์วิทย์เร็วกว่าแล้วโดนสกัดได้ เป็นฟรีคิกของเชียงใหม่ครับ
แล้วก็เป็นใบเหลืองครับ ตัวสำรองครับ นี่ครับจังหวะนี้ก็แม่ต้องหยุดครับลูกนี้ ถ้าปล่อยไปนี่มีโอกาสครับ
ครั้งหนึ่งพลิกไม่ได้นะครับก็ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ กิติไกล กลับมาที่กิติไกลอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงจังหวะนี้3-2ครับสำรองของระยอง FC ครับกิติไกลจันทรักษา
แม่ super sub เลยครับมายิงนาทีที่80พอดีเป๊ะเลยครับ
ถ่ายบอลกันไปมานวดกันอยู่พักใหญ่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยครับกิติไกลครับ
นี่ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่ามาเห็นช่องพอดีครับก็ยิงสวนตัวกิติพลไปแล้วก็เป็นประตู 3-2 ครับให้กับระยอง FC
ก็เป่าจบไปเลยนะครับผู้ตัดสินในเกมนี้ครับเป็นนั้นว่าเกมนัดส่งท้ายของฤดูกาลครับ เป็นชัยชนะของระยอง FC เหนือเชียงใหม่ FC 3-2ครับ